สวัสดีทุกคน มาพบกับช่องแจ่มศรีบ้านนา เก็บตกเมื่อคืนที่ผ่านมานะเจ้า พาลัดเลาะรอบวัดพระธาตุเนิ้ง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ดูบรรยากาศก๋านเตรียมก๋านเตรียมงานในวันตี้ 25 วันพรุ่งนี้จะเป๋นวันเปิดนะเจ้า อันนี้ลัดเลาะรอบในวัด ในวัดเลยนะเจ้า รอบๆ วิหาร ก๋านจัดเตรียมงานแต่ละจุดแต่ละจุดนะเจ้า ในค่ำคืนของวันตี้ 24 นี่ประตู๋ทางเข้ามานะเจ้า ประตู๋ทางเข้ามา นี่จะเป๋นโซนวิหาร วิหารหลวงของสูงเม่นนะเจ้า อันนี้จะเป๋นพระธาตุเนิ้ง ด้านหลังนี่โซนด้านหลังนะเจ้า โซนด้านหลัง ในยามค่ำคืนของคืนวันตี้ 24 เน่อเจ้า รอบๆ ในวัดในยามค่ำคืน มี อันนี้จะเป๋นโบสถ์นะเจ้า โบสถ์เล็ก นี่จะเป๋นโซนด้านหลังพระธาตุเนิ้ง ถ้าผ่อด้วยต๋าเปล่านี่จะหันเป๋นเอียง เอียงกับเนิ้ง เอียง มันจะเอียง อันนี้ก็เป๋นคาถาบูชาพระธาตุเนิ้งนะเจ้า มาขอโชคขอพร อันนี้ประวัติความเป๋นมานะเจ้า ประวัติความเป๋นมา ว่าเปิ้นเป๋นมาไปจั่งใด หยังมาเป๋นจาอี้อี้นะเจ้า อันนี้ลัดเลาะรอบๆ เลย อันนี้ในยามค่ำคืนนะเจ้า ในยามค่ำคืน มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตวยนะเจ้า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ก็จะเป๋นตี้รัชกาลตี้ 9 ตี้ 10 ตี้เขามาเอาไป อันนี้ตวยในว่อในวังปู้นเลยนะเจ้า จะมีฮูปเปิ้นติดอยู่ตวย อันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ในพระธาตุ อยู่ในพระหลวงธาตุเนิ้งนี่เลยนะเจ้า นี่อยู่โซนด้านหลัง นี่อยู่ประวัติความเป๋นมา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่เป๋นจาใด ก็เข้าไปผ่อประวัติเปิ้นได้เลยนะเจ้า เข้าไปในกูเกิล แจ่มศรีบ้านนาก็ฮู้แบบเล็กๆ น้อยๆ นะเจ้า แต่บ่ได้เจาะลึกมากมายเนาะ แต่ได้ถ่ายฮูปถ่ายภาพมาหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อ อันนี้นะเจ้า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่เปิ้นจะมีซุ้มจัดสวยงาม นี่จะมาถ่ายช่วงกลางคืนหื้อผ่อนะเจ้า ช่วงกลางคืน นี่จะเป๋นพระธาตุเนิ้งนะเจ้า พระธาตุเนิ้ง พระธาตุเอนเอียง แต่งานแต๊ๆ จะเปิดวันตี้ 25 นะเจ้า เปิดวันตี้ 25 25 นั่นเอง นี่ก๋านจัดเตรียมงาน จัดโต๊ะเก้าอี้หยังไว้รอแขกในวันตี้ 25 วันพูกนะเจ้า นี่ในยามค่ำคืน แจ่มศรีคงบ่ได้เอาลงวันตี้ 25 นะเจ้า คลิปนี้นะเจ้า ก็ขอโทษขออภัย มีก๋านตี๋ก๋องสะบัดชัยตวยเน่อ ในยามแลงของวันตี้ 25 นี่เจ้า โซนตี้เปิ้นจะเปิดวันพรุ่งนี้ วันตี้ 25 จะเป๋นก๋านเปิดเป๋นทางการ นมัสการพระหลวงธาตุเนิ้ง เป๋นงานประจ๋ำปี๋นะเจ้า เดือน 6 ของทุกปี๋จะมีก๋านเปิดงานก๋านสรงน้ำพระธาตุ อย่างประมาณนี้นะเจ้า นี่โซนรอบๆ วัดเลย ก๋านจัดเตรียมงานเปิ้นก็จัดเตรียมสวยงามดีมากๆ เลย หมู่กลุ่มหมู่บ้านของแต่ละหมู่มาจ้วยกั๋น หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 4 หมู่ 6 หมู่ 5 ก็มาจ้วยกั๋นนะเจ้า เปิ้นก็ส่งตั๋วแทนจัดกลุ่มแต่ละกลุ่มมาจ้วยเหลือกั๋น คนนั้นเยียะหั้น คนนี้เยียะนี่ก็จ้วยกั๋นไป เหมือนกับความสามัคคีก็เกิดขึ้นนะเจ้า ความสามัคคีก็เกิดขึ้น นี่ตี้เฮาจะสรงน้ำพระธาตุนี่นะเจ้า สรงน้ำนี่ก็ไหลไปลิดๆๆๆ ไปหาพระธาตุเลย ก๋านจัดงานเปิ้นจัดได้ดีมากๆ แบบเลิศเลอเปอเสอเลยนะเจ้า นี่รอบๆ วัดในยามค่ำคืนนะเจ้า จุดตรงนี้มาถ่ายลมถ่ายรูปกั๋นได้เลย ถ้าใผเข้ามา บ้านพระหลวงธาตุเนิ้ง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่นะเจ้า ช่วงนี้ก็มีก๋านมีงาน เข้ามาผ่อมาแอ่วกั๋นได้เน่อ ติดกับกาดตวย กาดกับวัดโรงเรียนติดกั๋นเลย โรงเรียนก็มีบ้านบอลของเด็กๆ ตวย อันนี้ก็พระธาตุเนิ้งสวยงาม อันนี้ก๋านตี๋ก๊มตี๋ก๋องนะเจ้า นี่ชุดตี๋ก๋อง ก๋านฝึกซ้อม เปิ้นอาจจะฝึกซ้อมกั๋นตรงนี้นะเจ้า ตรงนี้ อันนี้จะเป๋นหอระฆังนะเจ้า เป๋นหอระฆังของเปิ้น หอตี๋ก๋องของเปิ้นนะ ตี๋ก๋อง นี่เป๋นเก้าอี้จัดเตรียมงานในวันรุ่งขึ้น วันรุ่งเช้านะเจ้า ต๋อนเจ๊าวันตี้ 25 ก็มีก๋านสืบชะตา ต๋อนเจ๊า 9 โมง 10 โมงนะเจ้า นี่โซนด้านหลัง โซนด้านหลัง มานั่งถ่ายรูปกั๋นได้นะเจ้า เปิ้นมีจุดถ่ายรูปชมวิว บรรยากาศในวัดนะเจ้า นี่ มาถ่ายรูปได้ แจ่มศรีบ้านนาฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ ช่องแจ่มศรีบ้านนาตวยเน่อ ถ้าใผเข้ามาผ่อมาชมแล้ว ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ตวย หื้อมันเกิดขึ้นตวยเนาะ หื้อเป๋นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋กั๋นตวยนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปต่อไป จะได้มีก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋ถ่ายหื้อทุกคนได้ผ่อได้ชม แต่ละตี้ แต่ละตี้ แต่ละแห่ง ถ้าแจ่มศรีบ้านนาไปไหนก็จะได้ถ่ายหื้อทุกคนได้ผ่อเนาะเจ้า ก็มีโอกาสมาเมืองแป้ บ้านเกิดเมืองนอนตั๋วเก่าเนาะ ก็ได้มาถ่ายวัดพระธาตุเนิ้งหื้อผ่อนะเจ้า เปิ้นมีงานสรงน้ำพระธาตุประจำปี จะเกิดขึ้นทุกเดือน 6 ของทุกปีนะเจ้า เดือน 6 ต้นปี๋เลย ถ้าเป๋นเดือน 6 ก็ต้นปี๋ วัดเปิ้นก็งามสะอาดสะอ้านนะเจ้า ถ้าใผเข้ามาก็แวะเวียนกั๋นมาได้ จะมีก๋านตี๋กลองสะบัดชัยด้วย ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ตวยเน่อเจ้า ฝากคลิปนี้ตวยเน่อ สวัสดีเจ้า